เพื่อนๆกำลังมองหาช่องเสียบสวิตช์ไฟสุดคุ้มกันไหมคะ เป็นช่องเสียบสวิตช์ไฟแบบ ทรี in วัน ค่ะเพื่อนๆ มี สาม ตา สอง ช่องนะคะ บวกกับ ยู เอส บี และ Type C นะคะ อเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ ต่อไปไม่จำเป็นจะต้องซื้ออะแดปเตอร์แล้วนะคะเพื่อนๆ ประหยัดสะดวกสบายนะคะ มีทั้งแบบ ยู เอส บี และ Type C ให้เลือกสรรเลยค่ะ ไม่ว่าโทรศัพท์ของเพื่อนๆ จะใช้ Type แบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Type ยู เอส บี หรือ Type C ค่ะ สามารถเสียบกับปลั๊กไฟตัวนี้ได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องไปสิ้นเปลืองในการซื้ออะแดปเตอร์ หรือใช้กับเครื่องไฟฟ้าอื่นๆได้เลยนะคะเพื่อนๆ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อปลั๊กพ่วงให้ระโยงระยางนะคะ หากบ้านไหนยังเป็นปลั๊กไฟแบบเก่าอยู่แนะนำให้เปลี่ยนเลยนะคะเพื่อนๆ นอกจากประหยัดสะดวกสบายแล้วยังสวยงามอีกด้วยค่ะ หมดปัญหาเรื่องการพ่วงสายไฟระโยงระยางนะคะทำให้บ้านเพื่อนๆไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยค่ะ อีกทั้งมีชิปอัจฉริยะในตัวนะคะ สามารถป้องกันระบบอุปกรณ์เชื่อมต่ออัตโนมัตินะคะ ปรับกระแสไฟฟ้าในการชาร์จที่เหมาะสม ป้องกันการชาร์จที่เกินแรงดันไฟฟ้า ไฟฟ้าลัดวงจร ปัญหาด้านความปลอดภัยอื่นๆ หมดห่วงเลยค่ะ แถมราคาถูกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ติดไว้ทุกจุดในบ้านเลยค่ะ ไอเทมดี ไอเทมเด็ดทันสมัยขนาดนี้ Kannii ทิ้งพิกัดไว้ให้ที่ลิงก์ในตะกร้ากดสั่งซื้อได้เลยค่ะ